สวัสดีค่ะเด็กๆ เมื่อวานนี้เราเรียนเรื่องตาใช่ไหมคะ เมื่อวานตามีไว้ดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะอยู่ในเรื่องอวัยวะรับสัมผัสอยู่นะคะ ก็วันนี้ก็จะเรียนเรื่องหูค่ะเด็กๆ หู หูมีไว้ฟังนะคะ เด็กๆคะมีหูกี่ข้างเอ่ย เยี่ยมมากค่ะ มีสองข้างนะคะ อ่าเรามาดูนะคะในเล่มร่องรอยสีชมพูนะคะ เล่มที่หนึ่งนะ เด็กๆเปิดหน้านี้นะคะ อ่าใครเปิดแล้วเปิดหน้านี้เลยค่ะ หน้านี้ก็ให้เด็กๆสังเกตรูปภาพนะคะ มีภาพอะไรเอ่ย มีภาพคุณหมอใช่ไหมคะ มีภาพเด็กใส่เช็ดน้ำมูก แล้วก็มีภาพเด็กใช้อะไร แคะหูใช่ไหมคะ แล้วก็ ภาพเปิดวิทยุเสียงดังนะคะ เรามาดูนะคะคำสั่งเขาบอกให้เด็กๆว่าอย่างไร ให้เด็กทำอะไร เขาบอกว่าให้เด็กๆขีดเส้นเฉียงทับ ภาพที่ไม่ควรปฏิบัติกับหูของเรานะคะ เด็กๆ อันนี้ต้องให้คุณแม่ช่วยชี้แนะนะคะ เด็กๆนะคะ เด็กๆก็สังเกตไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ อ่า มีภาพคุณหมอ มีอะไรคุณหมอส่องหูใช่ไหมคะ ใช้ไฟฉายส่องหู อันนี้สมควรไหมคะ อันนี้สมควรแล้ว ถ้ามีอะไรเข้าหูอะไรอย่างนี้เราก็ต้องไปหาคุณหมอใช่ไหม อันนี้เป็นภาพที่ทำอะไรคะเด็กๆ เช็ดน้ำมูก เด็กๆสังเกตนะคะ เช็ดน้ำมูกลักษณะอย่างไร แรงหรือเบาคะ อ๋อ เก่งมากค่ะ แรงใช่ไหมคะ ถ้าสั่งน้ำมูกแรงๆจะทำให้หูมันทำไมคะเด็กๆ มันจะทำให้หูเราอื้อนะคะ ดังนั้นภาพนี้เราไม่ควรทำนะคะ ดังนั้นเราก็จะขีดภาพนี้นะคะเด็กๆ ต่อไปภาพด้านล่างกับภาพ ตรงนี้สองรูปนี้เด็กๆลองฝึกทำเองนะคะ ลองทำกับคุณแม่นะคะ ต่อไปนะคะ เรื่องหูเหมือนกันค่ะเด็กๆ อันนี้เป็นการระบายสีนะคะ ระบายสีภาพตัว F นะคะ F F แอบอยู่ตรงไหนนะคะ ก็ให้เด็กๆระบายสี นะคะ ระบายสีตัวอักษร F ที่ซ่อนอยู่ในต้นไม้ สวนดอกไม้ทานตะวัน แล้วก็แตงโมนะคะ คำสั่งก็ระบายสีเขียวในตัวอักษร F ที่ซ่อนอยู่ที่ต้นไม้ ระบายสีแดง ตัว F ที่ซ่อนอยู่ในแตงโม ระบายสีเหลือง ตัว F ที่ซ่อนอยู่ในดอกทานตะวันนะคะ เด็กๆ อันนี้จะฝึกทักษะ การใช้สีของเด็กๆนะคะ เด็กๆ เด็กๆต้องสังเกตคำสั่งนะคะ กำหนดสีไว้ให้ เด็กๆก็ลงสีตามที่คำสั่งกำหนดให้นะคะ อันนี้ถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจก็ให้คุณแม่ช่วยชี้แนะนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของหูเหมือนกันนะคะ จะเป็นใบงานเล่มนี้นะคะ เด็กๆ นี่ ใบงานนี้นะคะ เกี่ยวกับ สิ่งของที่อุปกรณ์ต่างๆที่มีอยู่เนี่ยค่ะเด็กๆ เราขีดทับ ภาพที่เคาะแล้วเกิดเสียงค่ะเด็กๆ อ่า มีอะไรบ้างเอ่ย มีกลอง มีผ้า มีกรอง มีหม้อ มีกระป๋อง มีเสื้อ แล้วก็มีโต๊ะนะคะ เด็กๆคิดว่า หรือว่าเด็กๆลองทดลองดูนะคะว่าภาพสิ่งของที่กำหนดเนี้ย อะไรที่เคาะแล้วเกิดเสียงนะคะเด็กๆ แล้วเราก็ขีดทับภาพที่เกิดเสียงนะคะ อันนี้เป็นการทดลองนะคะเด็กๆ ลองทำนะคะ ถ้าทำ ถ้า ถ้าเด็กๆไม่มีอุปกรณ์ก็ให้คุณแม่ช่วยนะคะ ให้ผู้ปกครองช่วยชี้แนะนะคะ สำหรับเรื่องหู ก็ให้เด็กๆฝึกทักษะ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ